Harrods ห้างหรูเก่าแก่กว่า 175 ปี เขามี section ของกินที่รวมของเทพมาจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ มาให้พวกเราได้เลือกกินและเลือกซื้อกลับบ้านกันค่ะหุยดูแซนด์วิชดิ มีทองแปะด้วย เดี๋ยวมาดูครัวซองที่นี่ตัวละเท่าไหร่โหน่ากินน่ะเฮ้ยนี่น่ากินดูดิกล้วยน้ำว้า1ลูกนะคะ 60 กว่าบาท I love Thailand นะคะ ช็อกโกแลต gift box 350 ปอนด์โอ้ยคิดเป็นเงินไทยประมาณ 15,000 นะคะ ช็อกโกแลตกับผลไม้แห้งนะคะ ใครจะไปคิดนะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตนมนะคะ เป็นผสมคอนเฟลกนะคะ อร่อย ถ้าพูดถึง World Class Shopping Mall ของคนอังกฤษ คงจะไม่มีใครไม่รู้จักห้าง Harrods นะคะ Aroi London วันนี้จะพาไปดู section อาหารของห้างเทพสุดหรู ว่าเศรษฐีที่นี่เขาทานอะไร ตามมาเลยค่ะ Harrods ห้างหรูเก่าแก่ของคนอังกฤษย่าน Knightsbridge ที่เพนนีคุ้นเคยดี เพราะอยู่ใกล้ที่ทำงานเก่า Mandarin Oriental สมัยก่อนปิดวันอาทิตย์ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เปิดทุกวันแล้ว ห้างเขามีถึง 8 ชั้นด้วยกัน มีสินค้าและบริการรวมไปถึงร้านอาหารที่เรียกว่าเป็นที่สุดจากทั่วทุกมุมโลกมาด้วยกันค่ะ ถ้าใครมาอังกฤษบอกได้เลยว่าต้องแวะมาให้ได้ food hall ของที่นี่เพนนีชอบมากค่ะ ตอนนี้เราอยู่ใน Roastery and Bake Hall นะคะ ในห้องนี้ก็จะมีเป็นเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ เนื้อทุกชนิดนะคะ สัตว์บก สัตว์ทะเลนะคะ ก็จะอยู่ในห้องนี้ แล้วก็มีพวกน้ำดื่มขาย แคเวียร์อาหารทะเลก็จะมีแบบต้มสุกแล้วก็มีปลาแซลมอนสไลด์แล้วนะคะ ก็สามารถซื้อได้เป็นขีดๆน้ำก็ cold press คั้นสดหุยดูแซนด์วิชดิเอาดูดิ มีแบบทองแปะด้วย 12 ปอนด์นะคะ ประมาณ 550 บาท โอ้ ก็โอเคเลยนะ ได้แซนด์วิช smoked salmon แล้วแปะ gold อันนี้เป็นพายของ Harrods นะคะโอ้อันนั้นเป็น lobster roll น่ากินนะ 18 ปอนด์ โอเคเลย กุ้งก็ตัวใหญ่เนาะ ใหญ่มากแล้วดูดีด้วยนะคะ คือแซนด์วิช Harrods นี่ใช้ได้เลย หน้าตาดีแล้วราคาโอเคด้วย พายนะคะ พายต่างๆ นี่ก็เป็นสลัด ก็เป็น ready to eat นะคะ ก็จะสั่งยังไงเขาก็ขายเป็นขีดขีดขีดหนึ่งประมาณ 150 บาท มีทุกสลัดเลยนะคะ สลัดแบบเย็นๆนะคะ สลัดผัก สลัดไก่ สลัดมัน นี่มีสลัดทูน่าด้วย น่ากินไหม อันนี้เป็นพวกผลไม้สด ไหนดูซิมีของไทยไหม อันนี้คล้ายๆน้อยหน่า แต่ว่าฝรั่งเขาเรียกว่า guanabana นะคะ ก็คล้ายๆคล้ายๆน้อยหน่าทับทิม passion fruit อันนี้ลูกพลัม กล้วยกล้วยกล้วย กล้วยตายแล้ว กล้วยเล็กมาก เรียก apple banana ก็คือกล้วยน้ำว้านะคะ ปอนด์50 กล้วยน้ำว้า1ลูกนะคะ 60 กว่าบาท I love Thailand นะคะ I love Thailand แล้วดูสิ เงาะเศร้าๆ แบบดำๆด้วย pitaya pitaya อะไร dragon fruit นะคะ สตรอเบอรี่อุ้ยอันนี้เขาทำน่ารักจัง มี 3 สีเลย แต่นี่ยี่ห้อนี้เมืองไทยก็มีคนเอาเข้า นี่ก็เป็น prickly pear เมืองไทยไม่เคยเห็นนะ แต่ฝรั่งชอบเอามาทำแบบทำซอเบทำอะไรเงี้ย prickly pear ข้างในเป็นสีแบบ ม่วงๆสดๆ สวยนะคะ นี่ก็เป็นถั่ว อันนี้โซนแขกนะคะ มีอินทผลัมมีบัคลาวา อันนี้ก็เป็น fresh fruit นะเนาะ ผลไม้ก็ทั่วไปเนาะ อันนี้ก็เป็น ready meal อีกอันหนึ่งนะคะ เป็นซุ้มจีน มีเกี๊ยวฮาเก๋านะคะ ผัดไทย 12 ปอนด์50 ถ้ากินแบบเย็น 95 ก็คือ 11 ปอนด์แหละ ผัดไทยจานละ 550 ได้แบบเย็นๆเนี่ยนะคะ ถ้าจะอุ่นเพิ่มขึ้นอีก100ค่าอุ่นนะคะ ผัดไทย 550 อันนี้ซูชินะคะ ซูชิกล่องละ 9 ปอนด์ประมาณ 450 บาทนะคะ อันนี้เป็นซอสสำหรับพาสต้า แล้วก็มีลาซานญ่าตรงนู้น มีฟอคาชานี่ราวิโอลี่ อันนี้โหทำแบบเสร็จแล้วนะ กลับบ้านลวกเองกับซอสได้ หรือจะให้ที่นี่เขาลวกก็มีที่ลวกนี่เขามีstation ลวกเป็ดเสร็จเลยนะคะ อันนี้ freshly cooked pasta and sauce
Choose any pasta and
เลือกพาสต้ากับเลือกซอสอันไหนก็ได้ก็ 12 เหรียญ50 มีอันนี้ด้วยนะคะ แบบก๋วยเตี๋ยวเมืองไทย ก๋วยเตี๋ยวเมืองไทยแบบชามพิเศษฮะอันนี้ก็แบบ extra portion ก็คือชามพิเศษเหมือนกันนะคะ จะบอกว่ามีอันหนึ่งที่น่าสนใจ เขาจะมีเพิ่มซอส เพิ่มไก่ เพิ่มกุ้ง เพิ่มหมู เพิ่มผัก rocket อันนี้น่าสนใจมาก ไม่นึกว่าจะอยู่ในเมนู เพิ่ม samphire samphire เป็นก้านเขียวๆที่อยู่บนเกี๊ยว อันนี้คือ samphire นะคะ มันก็คือเหมือนสาหร่าย มันก็เป็นพืชในทะเลชนิดหนึ่ง มันจะเค็มๆ ลวกน้ำกิน มันเค็มๆนะคะ macaroni and cheese ด้วยนะคะ ไก่ทอดก็มี ไก่ทั้งตัวก็ประมาณ 900 ไก่ตัวละ 900 นะ ครึ่งตัวก็ 450 อาหารแขกที่นี่ไม่ธรรมดา เพราะมาจากจิมคาน่านะคะ จิมคาน่าคือ Michelin star Indian restaurant ดังมาก ดังมาก ๆ ที่อังกฤษ อาหารอร่อยมากที่จิมคานาคือดีใจมากนะคะ ที่เจอที่ Harrods จะได้แบบบางทีแบบอยากกินอาหารอินเดียอร่อยๆแต่ขี้เกียจไปนั่งแต่งตัวไปนั่งกินในมิชลินนะคะ ก็ซื้อแบบนี้ได้จิมคานา Fine Food นะคะที่ Harrods อาหารแขก ก็มีให้เลือกหลายอย่างเลย โหดีใจดีใจ นี่มีcooking sauce ด้วย ดูดิ โอ้ น่ากิน น่ากิน เชียร์นะคะ ใครชอบอาหารแขกมา take away ที่ Harrods ได้ อันนี้มีโยเกิร์ตโยเกิร์ต แล้วก็ไวน์คือทุกอย่างที่สามารถกินพร้อมกับอาหาร ready to eat ได้ในห้องนี้ก็มีขายนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาห้องต่อไป ห้องนี้นะคะคือ Roastery and Bakery Hall ก็มีขนมของ Harrods นะคะทำเอง in-house ครัวอยู่ข้างล่างนะคะเพนนีเคยมาลองงานแล้ว พนักงานเยอะมากและมีความสุขมาก เค้กฟิออน่าคานก็ซื้อซูเปอร์ก็มีนะคะ เค้กฟิออน่าคานก็เป็นคัพเค้กชื่อดัง เข้าห้องนี้มาแล้วแบบหอมกาแฟมาก เพราะว่าที่เนี่ยเขาคั่วกาแฟสดที่นี่เลยนะคะ ดูนี่ คือเหมือนเป็นโรงคั่วเองนะคะของ Harrods ตรงนี้มีเครื่องบรรจุด้วยเป็นสายพานเห็นไหมแล้วก็มี coffee bar ด้วยนะคะ คือสามารถกินกาแฟคั่วสดๆ ใหม่ๆ ได้ตรงนี้เลย หอมมาก คือเดินเข้ามาในนี้แล้วแบบเป็นแบบ coffee house แล้วก็มี tea มีชาด้วย ก็เป็นห้องสำหรับซื้อของฝากของฝากแห้งๆ ง่ายๆนะคะ หรือว่าอยากได้birthday cake Harrods เขาก็ทำมีหลายไซส์เลย ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ หรือว่าเล็กไปจนเป็นคัพเค้กก็มีนะคะ เดี๋ยวไปดูขนมปังกันเลยค่ะว่าแหมในห้างหรูนี่มันจะมีขนมปังอะไรบ้างนะคะ จะมีแบบว่าขนมปังแปะทองหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้มีครัวซองแปะทองเดี๋ยวมาดูครัวซองที่นี่ตัวละเท่าไหร่ดีกว่า 3ปอนด์50 ไม่ถูกนะคะ3ปอนด์50 เขามีแคลอรี่ให้ด้วยนะคะ 421 แคลอรี่ค่ะ ดูสิ แล้วก็มี percentage ด้วยนะคะว่ามีปริมาณแคลอรี่ประมาณ 20%ของที่จะกินเข้าไป เนี่ยมีแคลอรี่บอกหมดเลยนะคะ ใคร concern เรื่องแคลอรี่นะคะ เขามีบอกอุ้ยมีอันนี้ด้วยครัวซองทอดนะคะ คลุกในน้ำตาลเหมือนโดนัทแต่เป็นครัวซอง crosstown donut ก็เป็นโดนัทที่มีจำหน่ายทั่วไปนะคะหูยคุกกี้ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นประมาณกำปั้นเลยนะคะ 4ปอนด์50 ประมาณ 180 บาท ราคาดีเนาะคุกกี้ 5 star นะคะ เพราะว่าราคานี่เหมือนกับกินคุกกี้แพงๆเมืองไทยได้เลยนะ นี่ก็คุกกี้ Harrods ได้เป็นแบบคุกกี้ไฮโซด้วย ไหนบราวนี่ชิ้นเท่าไหร่ sea salt caramel brownie 3ปอนด์50 ชิ้นประมาณ 170 170 ก็ไม่ถูกนะคะแต่ก็ดูสิ นี่น่าจะใหญ่กว่าของเพนนีเซนหนึ่งของเพนนี5คูณ5อันนี้น่าจะ6คูณ6เห็นไหมของ pennythechef ราคาหารครึ่งนะคะ แล้วก็คุณภาพนี่ไม่แพ้กันแน่นอนค่ะ อันนี้ก็เป็น artisan bread ก็เป็น sourdough หมดเลยเนาะ ใครชอบกิน sourdough อยากหั่นบอกเขาได้นะคะ มี babka ด้วย babka ก็เป็นขนมปัง brioche คือขนมปังที่มีเนยเยอะมาก แล้วก็คลุกกับช็อกโกแลต โอ้มี pretzel ด้วย pretzel ใหญ่มากอย่างกับพวงมาลัยรถดูดิ เนี่ยเหมือนพวงมาลัยที่เราเล่นในสวนสนุกอะเท่าไหร่อะ large pretzel 4ปอนด์50 ประมาณ 200 บาท pretzel นะคะ อันใหญ่ กินแล้วอิ่มมากนะคะเพราะมันชิ้นใหญ่มาก สโกนชิ้นใหญ่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันปอนด์50 สโกนใส่ลูกเกดราคาเท่ากันเลย ใส่ลูกเกดไม่ใส่ลูกเกดขนาดเท่ากัน ราคาก็เท่ากันนะคะ 50 ประมาณ 75 บาท ไม่มีอะไรเลยนะคะ ได้แค่แป้งเปล่าๆ ใครที่ดูแล้วเห็นแล้วอยากกินสโกนแบบผู้ดีอังกฤษอย่างนี้เลย แต่ไม่ต้องมาอังกฤษนะคะ ของ Penny the Chef ก็มีค่ะ ของเรามีเซตให้เลย clotted cream กับแยมนะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อให้วุ่นวาย ถึงหาซื้อก็น่าจะซื้อไม่ได้นะคะ มันไม่มีขายในประเทศไทยขายปลีกนะคะ ก็ทักมาได้ที่ Line @pennythechef นะคะ มีแอดมินตอบ 24 ชั่วโมงจัดส่งทั่วประเทศไทยค่ะ ห้อง chocolate room นะคะ มีช็อกโกแลตหลายยี่ห้อมากนะคะ จากทั่วทุกมุมโลก packaging สวยนะคะ ก็เหมาะสำหรับซื้อของฝาก นี่มีเป็นบงๆด้วยนะคะ ก็มีเซต 16 ชิ้น 32 ชิ้น 96 ชิ้น 96 ชิ้นนะหน้าตากล่องเป็นไง มันต้องใหญ่มากนะคะ หน้าตาดีไหมบงๆนะคะ ก็เป็นช็อกโกแลตไส้ต่างๆ โอ้น่ากินน่ะเฮ้ยนี่น่ากินดูดิ ป๊อปคอร์น peanut น่ากินไหมเขาเรียกเป็น slab เป็นแผ่น แล้วก็จะเอาเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาเบรกให้นะคะ แล้วก็ชั่งกิโลขาย ขีดละ 11 ปอนด์ประมาณ 55 บาทนะคะ ต่อขีด น่ากิน เดี๋ยวต้องจัดหน่อยนะคะ เดี๋ยวต้องจัดหน่อย นี่เขาทำ chocolate work นะคะ ก็จะเห็นนู่น tempering machine คือเครื่องที่ทำให้ช็อกโกแลตละลายแล้วก็เสถียรนะคะ แล้วจากนั้นก็เอาช็อกโกแลตมาเนี่ย มาทำตามรูปที่ต้องการอย่างที่เขาทำอยู่นะคะ อันนี้เขาจะทำเหมือนเป็นช็อกโกแลต decoration เป็นของตกแต่ง ดูอันนี้ดิ สวยดีอ่ะ ดูดีดูดีเขาทำเป็นต้นนู้นต้นนี้นะคะ แล้วดูแม่พิมพ์ใช่ไหมอยู่ข้างล่างต้นนู้นต้นนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน decoration นะคะ เขาอยากทำให้มันงองอเขาก็ใส่อย่างนี้ค่ะ และเดี๋ยวช็อกโกแลตก็จะเย็นลงแล้วก็จะงอค่ะ นี่อย่างที่เพนนีบอกนะคะ พวกห้างใหญ่ๆ โรงแรม 5 star ใหญ่ๆ เขาจะมีช็อกโกแลต blend ของเขาเลยนี่ ดูนี่เลยถุงนั้น Cocoa Berry เป็น Harrods Milk Blend Milk Chocolate ของ Harrods นะคะ โดย Cocoa Berry ถ้าเป็น The Dorchester ก็ใช้เป็น Valrhona นะคะ Cocoa Berry ก็จะดู make sense กว่าถ้าอยู่ทำขายแบบ mass production นะคะ เพราะว่า Valrhona มันแพงมากนะคะ ขายคนหมู่มากอาจจะขายยากเพราะราคาสูง อันนี้ Harrods Milk 41.5%เรียกว่าเป็น grown up milk chocolate เป็นช็อกโกแลตนมที่มีรสชาติช็อกโกแลตสูงเป็นพิเศษนะคะ ไม่ใช่แค่หวานนมผงนะคะ ก็เป็นช็อกโกแลตนมแบบดีหุยนี่ไง เดี๋ยวซื้อเลยไหม นี่นะคะ หลายๆ คนเป็นแฟนช็อกโกแลตยี่ห้อนี้ของสวิสนะคะ น่ากินมาก ไม่ต้องไปถึงสวิสมา Harrods ก็ได้ค่ะ ห้อง chocolate room มีทุกอย่างจริง ๆ ค่ะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตนมนะคะ เป็นผสมคอร์นเฟลกนะคะ อร่อย อันนี้ 3,000 นะคะ ช็อกโกแลตมันไม่ถูกอะไรอย่างงี้ดีกว่า อยากกินของดีต้องจ่ายค่ะ Choco Coin แบบเวอร์ชัน Harrods นะคะ เป็นถุงเขียว Harrods ด้วยเนาะ สี Harrods เลยอะน่ารักเลย ใครที่จะซื้อของฝากฝากคนชอบช็อกโกแลตนะคะ ห้องนี้ห้องเดียวค่ะ ครบแล้วก็สิ่งหนึ่งในคนอาหรับนะคะ เขาชอบลูกเดทเขาชอบมาก อินทผลัมผสมถั่วนะคะ เขาจะมีถั่วนู่นถั่วนี่ หรือว่าอาจจะเป็นอินทผลัมเคลือบช็อกโกแลตนะคะ เคลือบ dark chocolate milk chocolate โรยเกลือนะคะ salted caramel pistachio นะคะ อร่อยนะ จะบอก นี่มีเป็น gift set ด้วยช็อกโกแลต gift box นะคะ 2.5 กิโล 350 ปอนด์อุ้ยคิดเป็นเงินไทยประมาณ 15,000นะคะ ช็อกโกแลตกับผลไม้แห้งนะคะ ใครจะไปคิดนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ อินทผลัมเป็นผลไม้แห้งที่แพง แล้วก็ช็อกโกแลตมันเป็นของแพงอยู่แล้ว แพงบวกแพงก็ต้องเป็น double แพงนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ได้ของขวัญเป็น gift box อันนี้ก็รู้ไว้นะคะ ว่ามันเป็นของมีค่า แล้วถ้าใครจะซื้อให้เพนนีเพนนีก็ไม่ขัดนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ในนี้เมื่อก่อนมีอลังดูคาช็อกโกแลตนะคะ แต่นี่มันหายไปแล้วอะโชคดีที่ซื้อมาจากฝรั่งเศส มุมนี้เลย เมื่อก่อนมี ตอนนี้กลายเป็น venchi นะคะ venchi ก็เป็นช็อกโกแลตดังของอิตาลี เป็นบาบาแล้วก็ขายเป็นน้ำหนักเนาะ เหมือน venchi ทั่วโลกนะคะ เขามีเป็นชิ้นๆ แล้วก็หยิบได้นะคะ mix and match นะคะ หยิบกันสนุกสนาน อยากได้แบบไหนหยิบแบบนั้น แล้วก็เขาคิดตามขีด ขีดละ100 บาท มีทุกรสนะคะ ใครขา venchi มาค่ะ มันมีเยอะหุยมันมีเยอะกว่าเมืองไทยอีกอะแล้วกล่องก็มีกล่องสวยๆนะคะ ที่ venchi เมืองไทยมันแบบมีไม่เยอะเท่านี้ อันนี้สวยไหม อันนี้เหมือนหลุยส์วิตตองเลยดูดิ ได้ feel แบบว่า คุณค่าที่คุณคู่ควร ชอบนะคะ ชอบ packaging สวยๆ Neuhaus นะคะ ช็อกโกแลตเบลเยียม มีแบบไม่มี sugar ด้วยอะก็เป็นทางเลือกนะคะสำหรับคนไม่ชอบน้ำตาลนี่ no added sugar chocolate โลละ120 4,800 บาทต่อกิโล ช็อกโกแลตก็ราคานี้แหละ โอ้ มี laduree ด้วยนะคะ ใครจะไปนึกนะคะ laduree นึกถึงแต่มาการองนะคะ นี่นะคะ เป็นช็อกโกแลตแซนด์วิชลังดูแชทนะคะ ก็เป็นช็อกโกแลตเคลือบบิสกิตของ laduree ก็ good standard อร่อยในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ผู้รับก็รู้ว่าเป็นของดีค่ะวิน่ารักอ่ะ เป็นช็อกโกแลตเป็นเหรียญแล้วก็ปั๊มตา laduree ดูดิ เหมือนเป็นเปลือกมาการองเลยเนาะ แต่ดูอีกทีก็คล้ายๆสบู่นะคะดูเหมือนสบู่ godiva ก็ช็อกโกแลตเบลเยียม Carbondale ก็ช็อกโกแลตอังกฤษชื่อดัง เราเคยทำคลิปเกี่ยวกับ Carbondale ไปแล้ว Carbondale ก็มีทำ co กับ Peter the Rabbit น่ารักเนาะ ฝากเด็กๆนะคะ Peter the Rabbit อันนี้สวยเนาะ godiva นะคะ สิ่งหนึ่งที่มักจะเห็นในตู้กระจกหน้าร้าน godiva ก็คือช็อกโกแลต dip สตรอเบอรี่นะคะ ลูกละเท่าไหร่3ปอนด์50 1ลูก 150 บาท กรุณาซูมชัดๆค่ะ ดูดิ ลูกแบบ ไม่ได้โตมากด้วยนะ ลูกละ150 1กล่องก็ใส่ได้แล้วแต่นะคะ แต่ในนี้เขาใส่ได้ 6 ลูก 300 กล่องนี้ก็ 900 บาทนะคะ สตรอเบอรี่ชุบช็อกโกแลตของ godiva เมื่อก่อนดังมากนะคะ หน้าร้าน godiva ทุกร้านจะมีคนยืนชุบช็อกโกแลต เอาสตรอเบอรี่ชุบช็อกโกแลต godiva อยู่ อยากได้แค่กล่อง สวยมากค่ะ ที่นี่นะคะก็เวลาซื้อเขาจะถามเหมือนมี Harrods Card ไหม ก็มีสะสมแต้มมีอีเวนต์พิเศษ นี่นะคะ ดูเขาห่อ เราบอกว่ากลัวแต่เขาห่อแบบว่าไม่มี bubble wrap นะคะ แต่ห่อแบบกระดาษประมาณ 10 ชั้นนะคะ เปลืองพื้นที่เล็กน้อย อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตของยี่ห้ออื่นเนาะ เป็นกล่องๆ น่ารักน่ารักนะคะ ของฝากจาก chocolate room ที่ Harrods ค่ะ ลอนดอนยังมีของอร่อยอีกเยอะ อย่าลืมกดติดตามเชฟเพนนีนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ